ทุกคนห้อง วี ไอ พี ทุกคนเลิศไหม นี่ดูเตียงนอนสิทุกคนใหญ่ยักษ์มากอลังการ ทีวีจอแบนใหญ่มากที่เจ็ดสิบเอ็ดลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดวิลล่าดูสิห้องน้ำทุกคน นู้นน่ะจะปีนไปถึงดาดฟ้าไปสวรรค์ชั้นเจ็ดก็ยังได้ในห้องน้ำเห็นไหมห้องน้ำจะเป็นแบบปิดลับส่วนอย่างนี้เลยแยกออกจากห้องนอน เลิศมากทุกคนแอร์เย็นฉ่ำเดี๋ยวเราจะเดินจากที่นี่ไปดูบรรยากาศข้างนอกไหมอ่ะถ่ายคร่าวๆก่อนเนาะ อี พี นี้เนาะทุกคนอย่าลืมตาม อี พี นี้นะอยากเดินไปหาของกินดีไหมไปดูตลาดตลาดนัด ตรงข้ามกับ East View Central East View เนี่ยฮะบรรยากาศดิบๆสดๆเลยฮะทุกคนเห็นไหมแต่ละห้องเห็นอย่างนี้นะอาจจะดูเหมือนกับไม่ต้นไม้เท่าไหร่แต่ดูสิความเป็นธรรมชาติทุกคนนั่งเล่นกันเงียบๆมีความเป็นส่วนตัวอันนี้คือเลิศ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 นะฮะเดี๋ยวเราจะไปนะทุกคนเนี่ยถ่ายคร่าวๆก่อนทุกคนเดี๋ยวจะเดินจากนาคนิวาสซอยนี้ซอยหกครับทุกคนซอยสี่ ซอยสี่นะ โรงแรมรีสอร์ท เนี่ยเดี๋ยวจะไปกันทุกคน น่าจะเดินไปแบบเรียบๆง่ายๆไปตลาดนัดไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไหมเดินไปทางนั้นนะทุกคนเลิศมากไม่อยากไปไหนเลยอะทุกคนจริงๆไม่อยากไปถ่ายอะไรมาฝากแล้วล่ะอยากจะนอนพักผ่อนทุกคนนะฮะจะชมแต่โรงแรมความสวยงามดูสิทุกคนจ๋าเลิศมากเพียบพร้อมนะฮะหมอนสี่ใบทุกคนเห็นไหม เห็นไหม อ่ะเราไปกันทุกคนไปชมเมืองกันลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดโอ้ยเห็นหน้าตัวเองแล้วเขิน นี่ฮะทุกคนยังกับราชวัง บรรยากาศแบบเมืองนอกมากๆออกแบบเป็นสัดส่วนมากเลยทุกคนมีอาหงอาหารด้วยนะ ตามสั่งก็มีนะจ๊ะแต่ตอนเช้าจะมีอาหารบริการลูกค้าสุดฤทธิ์สุดเดชฮะ นี่ฮะทุกคน รถไหมฮะนี่มานั่งชิลเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้ด้วยนะฮะทุกคนมานั่งดูปลาตอนกลางคืนไหม ใช่ไหมฮะปลาทับทรงทับทิมปลานิลปลาคาร์ฟมีหมดเลยนะฮะทุกคนบรรยากาศเลิศมากเดี๋ยวเราเดินไปนะฮะเลี้ยวขวาออกไปปากซอย นะฮะนาคนิวาสสี่ทุกคน นี่ฮะทุกคน พระพิฆเนศสวยงามมากองค์นี้ นะครับ นี่ฮะทุกคนต้องใส่แมสนะฮะ บรรยากาศ ฝุ่นนะฮะ อาจจะมีฝุ่นมี ควันรถอย่างเงี้ยใส่หน้ากากไว้แต่คนก็แล้วแต่ความเคยชินนะฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนนาคนิวาสหกแต่ว่าวิลล่าเดอะวิลล่าเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยจะอยู่นาคนิวาสสี่แต่ตรงนี้จะเป็นตลาดฮะ ตลาดฮะ ตลาดนัดนะฮะเป็นตลาดทุกวัน นี่ฮะทุกคนตลาด นี่มีน้ำเต้าหู้ด้วยฮะทุกคน ว้ายน้ำเต้าหู้ นะฮะ ไก่ทอดนี่ฮะ ไก่ทอดหาดใหญ่ทุกคน อ๋อไก่ทอดหาดใหญ่นี่ปลาดุก ปลาดุกอบโอ่งนี่ฮะมีกับข้าวนะฮะทุกคน มีแกงใต้ค่ะทุกคน นี่ฮะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นไก่ทอดหาดใหญ่แท้จะต้องมีหอมถูกไหมฮะอ่าต้องไม่มีไม่ได้นะอันนี้แสดงว่าคนหาดใหญ่แท้ๆไหมหรือว่าคนใต้ ฮะคนใต้แท้ๆใช่ไหม
ครับผม
คนจังหวัดอะไรลูก
ผมอยู่สงขลา
ว้ายพี่นี่หาดใหญ่เลยพี่เลยรู้ไง นะฮะแล้วข้าวเหนียวนี่บางเจ้านี่ก็ใช้เขี้ยวงูเลยนะ จะนุ่มร้อนเย็นก็ยังไม่คืนตัว แต่บางเจ้าเนี่ยมันจะเย็นเอ่อนุ่มเฉพาะตอนมันข้าวเหนียวร้อนแต่บางเจ้าก็ใช้เขี้ยวงูเลยเห็นไหมอันนี้ของแท้เลยทุกคนควรสนับสนุน นะฮะเพราะบางเจ้าเอาแต่ชื่อไปแล้วสร้างชื่อมัน เสียไปเลยอ่ะไม่มีหอมทอดมันจะไม่อร่อยไงลูกหนูรักษาเอาไว้นะ อย่าทิ้งนะหอมเจียวต้องมีหอมทอดต้องมี
อะไรกินไหมคะ
ขอบคุณนะคะ อะไรไม่มีตับทอดหรอ
ไม่มี
ที่นี่ไม่มีค่ะอีกที่หนึ่ง
ไม่ไม่มีขายใช่ไหมฮะอ๋อแสดงว่าหนูมีสองสาขาเหรอ
มีหลายสาขาอยู่
มีเป็นสิบเลยครับ
อ๋ออ๋อเหรอครับเหรอเออดีจังเลย มันต้องคงเอกลักษณ์เอาไว้นะลูกนะอย่าเป็นหาดใหญ่ไก่ทอดของปลอมนะ <laughs> บางคนเอาไปอ่ะ มีของปลอมแล้วบางคนกินแล้วไม่ติดใจไง เขาก็จะเสียชื่อไม่ซื้ออีกอย่างเงี้ยเลิศนะฮะ นี่อยู่ตรงนาคนิวาสฮะทุกคน นาคตลาดอันนี้เรียกว่าตลาดอะไรนะผู้ใหญ่อ้วนเหรอ
ค่ะตลาดนัดใหญ่อ้วน
อ๋อโอเคจ้ะ นี่ฮะข้าวขาหมูเล่าคุงกี่ทุกคน แล้วตรงนี้จะมีชีต้า นะครับชีต้าหมาล่า นะฮะอันนี้ฮะน่าสนใจไหมฮะทุกคน นะฮะ โอเคไหม น่าสนใจไหม มีแต่ของกินดีๆนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าไปซอยเดอะวิลล่าเจ็ดสิบเจ็ดทุกคน นะฮะ นี่ฮะเดอะวิลล่า นะฮะเข้าไปสองร้อยเมตรค่ะที่พักโคตรสบายสไตล์รีสอร์ทเลิศมากทุกคนเลิศมากถึงบอกว่าช่องของเรานะฮะถึงแม้จะเป็นช่องเล็กๆก็เติบโตกันไปด้วยกันนะฮะทุกคนเห็นไหมฮะแต่ละคลิปที่ผ่านมานะฮะนอกจากจะเป็นที่กินที่พักก็มีวัดวาอารามวิถีชีวิตชุมชนนะฮะฉะนั้นเราได้รับน้ำใจไมตรีจากสิ่งเอ่อกัลยาณมิตรที่เราไปเยือนนะฮะมาฝากกันบอกต่อสิ่งดีๆให้กันไปบ้านพี่เอกสรพงษ์ไปวัดแคที่สุพรรณเห็นไหมฮะไปดูต้นไม้ยักษ์มะขามที่ใหญ่สุดในโลกอายุพันปีอย่างนี้นะฮะเราก็มาฝากกันนอกจากแต่เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องพักไปทำหลักสูตรที่ไหนเราก็เอาของดีๆมาฝากในช่องนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกินข้าวขาหมูเมื่อกี้กันแล้วก็ไปตอนเย็นก็ไปกินหมูกระทะกันดีไหมระหว่างรอทำหลักสูตรในห้องประมาณนี้เลยทุกคนเห็นไหมบรรยากาศวิลล่าเจ็ดสิบเอ็ดจะอยู่ข้างในนะทุกคนเดินชมวิวออกมาทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะ นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ